สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องแม่นำโชค channel สำหรับคลิปนี้เป็น EP 3 ของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ก่อนที่จะนำคุณผู้ชมไปรับชมแนวทางต่างๆในคลิปนี้ แอดขอฝากคำเตือนดังนี้ค่ะ คำเตือน ข้อมูลที่นำมาเสนอในคลิปนี้ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จากช่องแม่นำโชค channel ขอบคุณค่ะ ในคลิปนี้แอดขอนำเสนอ แนวทางเลขท้าย 2 ตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ก่อนที่จะไปรับชมแนวทาง แอดขอนำคุณผู้ชม มาดูผลรางวัล เลขท้าย 2 ตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ของงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ผลรางวัล 2 ตัวท้าย สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เลขที่ออกคือ 48 ทางด้านขวามือ เลข 8 เป็นหลักหน่วย ทางด้านซ้ายมือ เลข 4 เป็นหลัก 10 นะคะ เมื่อได้ทราบผลรางวัลกันแล้ว ในช่วงต่อไปนี้ แอดขอนำคุณผู้ชมมารับชมแนวทาง 2 ตัวท้ายรัฐบาลไทยของงวดนี้ ซึ่งมีแนวทางตัวเลขดังนี้ค่ะ แนวทางที่ 7 ของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 2 ตัวท้ายรัฐบาลไทย ประกอบไปด้วยหลัก 10 และหลักหน่วย หลัก 10 แอดแนะนำตัวเลขไว้ 6 ตัวนะคะ มีเลข 0 1 9 6 7 8 ส่วนหลักหน่วย แอดแนะนำตัวเลขไว้ 5 ตัวค่ะ มีเลข 2 7 3 0 1 ค่ะ และนำมาประกบเป็นชุดได้ทั้งหมด 30 ชุดเต็มนะคะ ซึ่งมีตัวเลขตามนี้ค่ะ 2 ตัวท้ายรัฐบาลไทยชุดเต็ม 30 ชุด ประจำงวด 16 กุมภาพันธ์ 2569 แถวที่ 1 02 07 03 00 01 แถวที่ 2 12 17 13 10 11 แถวที่ 3 92 97 93 90 91 แถวที่ 4 62 67 63 60 61 แถวที่ 5 72 77 73 70 71 และแถวที่ 6 82 87 83 80 81 ค่ะ ทั้งหมด 30 ชุดนะคะ และแอดก็ทำเป็นชุดคัดเด่นให้ 11 ชุดนะคะ มีแนวทางตัวเลขตามนี้ค่ะ 11 ชุดของชุดคัดเด่นมีตัวเลข 02 11 13 60 63 72 77 81 90 93 และ 97 ค่ะ นี่คือชุดคัดเด่นทั้งหมด 11 ชุดค่ะ ต่อไปมาดูชุดคัดเน้นนะคะ มีชุดคัดเน้นให้ทั้งหมด 8 ชุดค่ะ ตามนี้นะคะ 2 ตัวท้ายรัฐบาลไทยชุดคัดเน้นของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 มี 02 60 72 77 81 90 93 และ 97 ค่ะ นี่คือชุดคัดเน้นนะคะ ทั้งหมด 8 ชุดค่ะ ต่อไปมาดูชุดฟันธงค่ะ ชุดฟันธงของ 2 ตัวท้ายรัฐบาลไทย ของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 แอดมีชุดฟันธงให้ คือเลข 97 ค่ะ ตามนี้นะคะ และก็อย่าลืม เลขตัวแทนนะคะ เลขตัวแทน 6 เท่ากับ 9 1 เท่ากับ 7 อย่าลืมนะคะ ตัวเลขทั้ง 30 ชุดนี้เป็นเพียงแนวทาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ตัวเลขชุดไหนที่ตรงใจคุณผู้ชม ก็เลือกไปเป็นแนวทางได้ และแอดขอฝากไว้ว่า ควรเสี่ยงโชคแบบพอประมาณ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องแม่นำโชค channel สำหรับในคลิปนี้ แอดก็มีข้อมูลแนวทาง มานำเสนอให้กับคุณผู้ชม ได้รับชมกันเพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลที่นำมาเสนอ คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมบ้าง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ